โอ้พอดี
สวยขนาดเลย
มารับของนะคะพอดีถ้าส่งไปทางหนองหลวงมันไกลมากก็เลยให้มาส่งที่นี่ไปเลยนี่นะคะทุกคนก็เลยเจอแม่คำใสพอดีเลยหวัดดีค่ะแม่
เอาหน่อไม้มาจ้าบัด
อยู่ดีมีสุขอยู่เนาะโอ้ วันนี้แม่คำใสได้หน่อไม้มาขาย
ไปได้7 ถุง
อืมแม่ไปหาเองบ่
เอาถุงละ 50ค่ะ
แม่ไปหาเองบ่
ไปหาเองนะได้2 ถุง
อ๋อ
ได้ไปขาวอยากหาอยู่สวน
อืมนี่นะคะหน่อไม้งามๆโอ้
นี้เข้ามาอีกแล้วเนี่ย
นี่นะ โอ้หน่อไม้ปีนี้หายากนะ
พรุ่งนี้ก็ไปหา
ปีนี้หายากอยู่ขนาดค่อยไปหาเองก็ยังป้าดค่อยว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวแมงเจาะนะเนาะ
โอ้แมงเจาะแล้วก็ด้วงกิน
อืม ใช่มันเป็น
ด้วงนี้ได้เป็นถ้วย
ถ้วยบ่ใหญ่ปอ
วันนั้นก็หมกด้วงกินก็ได้
<laughs> อืม
59 ตัว
ปูโอ้ได้หลายสะ
ขนาดเอาหน่อไม้ใหญ่ๆมาน่ะหน่อดินน่ะเราสับแล้วมันเป็นรูโอ้ด้วงใหญ่เลย
อืม แมน
โอ้
ค่อยไปหาวันนั้นค่อยจนถอดใจเขาบอกพ่อเรากลับก็เถอะไปหาแล้วแบบไปฮักตรงเลิกกับเป็นแมงไปฮักตรงเลิกกับเป็นแมงก็แล้ว
นั่นแหละ
เมื่อพอแบบมันไม่ได้หรอกเขาว่าหาจนค่ำก็จะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยบอกว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ
อืมแม่นแล้วเนาะ
อืม
อืมนี่ค่ะตลาดชุมชนเนาะ
จากตลาดชุมชน
นี่นะคะก็มีหลายๆอย่างที่ขาย นี่อาชีพใหม่นะคะของอาชีพเสริมนะของแม่คำใสกับพ่อฟื้นนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหาหน่อไม้นะคะเนาะ
หาหน่อไม้
นี่
ถ้าซื้อเอาก็ไม่กล้าเสี่ยง
จ้า
เพราะว่าหน่อไม้น่ะมัน
ใช่ นี่ร้านตลาดชุมชนก็จะมีฟักมีอะไรอู้ลูกเริ่มเทิมแล้วเนาะป้า60 บาทถ้าไม่เอาไปเข้าแรงเกี่ยวข้าวกินบ่หมดดอกมันลูกใหญ่ อืมลูกใหญ่มากเลย
เออ ลูกใหญ่นะผ่าเอาแล้วก็มีงานถ้านั้นก็เอาลูก 20นี่แหละนี่
อืม ใช่ มันกินไม่หมดล่ะเออ นี่นะคะ ก็หน่อไม้
ลูก20น่ะ
เออ
แกงครั้งเดียว
นี่นะก็มีหลายๆอย่างเนาะตลาดชุมชนหน่อไม้ดองนะหน่อไม้ถุงนะคะ นี่เราก็โอ้โห อันนี้เปรี้ยวปากเลย โอ้มีที่สแกนด้วย สแกนจ่ายด้วยทุกคนนี
สบาย่สแกนจ่าย
โอ้ทันสมัยมากเลยนะดูสแกนจ่ายเลย
แต่อย่างแม่คำใสสแกนไม่ได้แล้วทำไม่เป็น
<laughs> เอาของแม่เขาใส่กันสแกนไม่ได้หรอกประสัน
ทำไม่เป็น
ปอมะม่วงดอง
ลูกแม่คำใสนะหลายคนอยู่
เฮ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย แม่แพรวามีเบอร์โทรให้ด้วยนะทุกคนนี่ นี่แม่ค้าทันสมัย มีที่สแกนด้วยนะแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยแม่แพรวานะคะโอ้โหนี่ มีทั้งกล้วยนะ ก็ ป้านทุกคน กล้วย พอดีเป็นเครือเล็กๆ เอออีแม่คำใส่ละหามาเอามาว่างขายน้ำเขานี่คุณมึงก็บอกแม่
เออเพราะว่า ถ้าจะทำตลาดนะเขาบอกอย่างนี้นะ
หืม
ถ้าสมมติว่าแม่มาวันนี้เนาะ
จ้ะ
คนที่ซื้อกับแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาซื้อ
อ่า อ๋อ
ทีนี้ เราบางครั้งเราไม่สบายไปไม่ได้
จ้ะ อ
ก็บอกว่าถ้าจะเอาประจำอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้อันนี้ก็มีถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็เอาฝั่งนั้น
ื ม เออ
ก็เลยแม่แพรบอกว่าให้มานั่งนี่เลย
อืมเผื่ออย่างน้อยก็เอาวันนี้เผื่อแม่คำใสแบบไม่สบายไม่ได้ไปหาเนาะพ่อไม่ได้ไปหา
ไม่ ก็บอกแม่แพรเลยว่าให้มาตรงนี้
อื มค่ะ
ไม่ให้มันขาดร้าน
จ้ะโอ้นี่นะคะก็นี่สมมุติว่าฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนู้นก็มีนะคะนู่นก็มีหลายๆร้านนะคะเอ้า
ก็ฝั่งนู้นได้ ถ้าของแม่คำใสนะอันปายุ
เพื่อนน่ะป้าแยงบ่เอ้าป้าแยงไปเพอป้ายุจะไปเพอ
เออ ขาย ขายเห็ด้
โอ
ถ้าแม่คำใสทำอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกว่าอย่าให้ขาด ถ้าจะขาดก็ต้องเข้ามาอยู่ตรงเพื่อน
อืม อืมอืม จ้ะ
ก็คือเรา หาได้ก็ขายหาไม่ได้ก็ไม่ขาย
อืม เนาะอย่างน้อยก็คือแบบให้ลูกค้ามาคือต้องมีอ่ะ
จะได้
ถ้าไม่มีของเจ้านี้ก็อีกเจ้าโอเค
นู่น แล้วก็ตรงนี้
จ้ะเนาะก็
เขาบอกอย่างนั้นแหละก็เลยทำตาม
จ้ะ
แต่วันที่25นี้ก็จะทำของตัวเอง
แม่น บ่
จะมาสั่งซื้อเอา
อ๋อ
ไม่ให้ขาด ก็ให้เขาไปแวะได้
อ๋อ จ้ะ แต่ถ้ามานั่งอยู่ที่นี่ก็โอเคดีนะมันมีเพื่อนเลยนะแม่
<laughs> มันก็มีเพื่อนอยู่ไม่เหงา
<laughs> ไม่เหงา เออไม่เหงานะคะ
มีอะไรก็เรียกกันกินตรง
ใช่เนาะกลางวันก็ตำหมักหุ่งตำอะไรกินกัน
เออนั่นแหละวันนี้กินมาแล้ว
โอ้ย แหมนป้าแยงก็มาขายเห็ดเหมือนกันเ
อาหารแล้วมันหมานเนาะ มันหมานบ่
ห็ดก้อบ่
หมานนะ
เฮ็ดอันนั้นเฮ้ยเฮ็ดไข่
ก็ใช่
โอ้
โอ้หน่อไม้ยายบ่นี่นะ
ของ ของค่อยก็
ช่วยใช่
ค่อย
นี่นะคะก็มีหลายๆร้าน โอ้ร้านนี้มี ถั่วดินด้วย
เฮ็ดปิดนะเฮ้ยคอยน่ะว้าว
นี่นะคุณ เออมีผลไม้ดอง
เฮ็ดปิดแล้วขาวงาม
เนาะ เอ้ยนี่ เขาก็บอกว่าเขาทำธรรมชาตินะหน่อไม้ดองขาวมาก
ทำเฮ็ดธรรมศาสตร์นะ
อืมเหมือน โอ้นะป้าแยงก็มาขายเห็ดที่นี่นะทุกคน นี่เห็ดแดงนะทุกคนเห็ดกอ เนาะแล้วก็เห็ดไข่ เห็ดตะไคร่นั่นเองนะ ก็ อ่ะ ลูกชายไปหามาก็มาขายนะอย่างน้อยก็ได้
ไข่
เห็ดไข่
เห็ดแดง
เห็ดยายแยงไม่ใช่เห็ดไข่ โอ้ขายเหลือ3 ถุงเนาะ
จ้า
นี่นะคะ
อันนี้เห็ดกอเห็ดแดง
เห็ดก่อเห็ดแดงนะทุกคนก็ชาวบ้านเขาก็มีอะไรก็จะมาขายเนาะแถวๆนี้แหละ เนี่ย อ้าวรถใครน่ะเหมือนรถแอดวิวเลย รถวิวและเต๋อเปล่า นี่รถแอดวิวแอดเต๋อนะน่าจะไปธุระมา แวะ ค่อยแล้วมีเห็นเขาเจ้าเข้ามาแล้วเนาะ
เออค่อยได้ยินอยี่เสียงกว่าจะค่อยนอนทบละรับ
บ่ อ๋อ
นั่งก็ท่วมรับ
<laughs> เอามันก็เย็นนะเนาะมันก็เป็นตะนอนนะเนาะปะยุแมน
มันเย็นแล้วไปจะรับก็ได้
นี่
ลมลอยๆอยู่
แบบบรรยากาศดีมาก นั่งขายของก็ง่วงนอนเวลาไม่มีลูกค้า
เออไม่มีเพื่อนคุยเลยครับ
เนาะ ไปอยู่คนละร้านกับปะเจบอนมาผู้
เออเราก็หามา
นี่นะคะก็เป็นอาชีพเสริมนะของพ่อฟื้นแม่คำใส หาหน่อไม้มาขาย
ดีกว่าเจ้าอยู่
แม้นดีกว่าไม่มีรายได้นะทุกคน ดูมีฟักมีอะไรโอ้ยฟักเขาก็เนาะ ลูกบักใหญ่บักใหญ่ โอ้ว่าคุณฟักนี่ถ้ามีแม่นยามเกี่ยวข้าวไม่เผือกก็ไม่ค่อยได้แก่งคือว่าเลย
นั่นล่ะ
เนาะประยุเห็นมีข้าวแห้งมีอันนั้นน่ะ
ข้าวแห้งมัน ข้าวกินไม่เบิด
มันกินมีหมดนั่นละพาเธอนึ่งไปเสียดายมัน นี่ก็อยู่ที่ บ้านกวนบุญนะทุกคน ช่วงนี้สั่งของก็จะยากนิดหนึ่งนะถ้าสั่งแล้วเขาส่งไปทางดงหลวงนี่คือเราต้อง มันไปเอาเองไม่ได้มันไกลมาก50 โลเลยนะ ทุกคนไปดงหลวงนะแต่ที่เราก็เลยอาศัยสั่งผ่านแล้วก็มาลงที่กวนบุญคือมาลงแถวบ้านญาติๆของเรานั่นแหละมันก็สะดวกดีมันใกล้นะนี่ก็พอดี ก็มารับของด้วยแล้วก็ พอดีเจอป้าแยงด้วยแม่คำใสด้วยก็แวะเล่นทักทายกันไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ